สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเลยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ และเราสองคนนะคะ ก็จะไปจุดเทียนที่เจ้าแม่มาเรียนะคะ แล้วก็เราจะทุกวันอาทิตย์นะคะ เราจะได้เข้าโบสถ์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราก็เลยไม่ได้เข้าโบสถ์นะคะ เราก็เลยจะไปจุดเทียนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะไปทำกุ้งกินนะคะ แล้วก็น้องหอมจะทำเป็นอาหารไทยนะคะ และจะเป็นอาหารอะไรนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจุดเทียนที่เจ้าแม่มาเรียก่อนนะคะ ไปค่ะ เนี่ย หอม หอม ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเก็บนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะมาทำกุ้งนะคะ ก็คือว่าวันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งแบบรสชาติไทยเลยนะคะ แล้วก็คือจะให้พ่อแม่แล้วก็ญาติกินนะคะ คือจะกินได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บส่วนผสมของต้มยำกุ้งก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปขุดข่านะคะ หัวข่านะคะ เอาหัวอ่อนๆ นะคะ มันจะมีไหม โอ้ มีหัว นี่นะคะ เราจะเอา อันอ่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะข่าสดๆนะคะ หัวข่าสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้มยำนะคะ แล้วก็เอาใบมะกรูด แค่นี้ก็น่าจะพอนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าควรใส่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็เอาไปเท่านี้ แล้วก็ตะไคร้น่าจะมีอยู่นะคะ ในครัวนะคะ ก็ ไปกันค่ะ
Ya, nama.
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงเครื่องของต้มยำนะคะ แล้วก็รสชาติจะออกมาแบบไหนไม่รู้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ อย่างแรกน่าจะใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ คิดว่า ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นรากผักชีนะคะ ใส่ไปเลย กะขนาดไม่เป็นนะคะ ว่าควรใส่เท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ไปงั้นนะคะ แล้วก็หอมแดง เราไม่มีหอมใหญ่นะคะ ก็ใช้หอมแดงแทนนะคะ ใส่สัก2หัว ใส่เข้าไป แล้วก็พริกเผานะคะ แค่นี้นะคะน่าจะพอ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนนะคะก็เลยไม่รู้ว่าควรใส่เท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะครั้งแรกนะคะ แล้วก็พริกนะคะ มีเชฟนะคะมีเชฟจากต่างประเทศนะคะแนะนำมานะคะบอกว่าให้ทำแบบนี้นะคะแต่ว่า พอเราทำเสร็จนะคะมันจะออกมาแบบไหนไม่รู้นะคะ แล้วก็คนที่บ้านเราจะกินได้ไหมนะคะรอดู <laughs> ใส่พริกเข้าไป
กันตอนนั้นหมดอ่ะมันต้องนี่ก็เราว่า
แล้วก็ ใบมะกรูด ใส่เข้าไป
กันตอนนั้นหมดอ่ะ
แล้วก็ข่านะคะ
เห็นก็ ข้ามไปข้ามได้
ใช้หัวข่าอ่อนๆนะคะ ข่านะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็รอดูนะคะว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหนนะคะแล้วก็จะกินได้ไหม <laughs> ใส่อย่างทั้งอ่ะใส่ ชูรสใส่ไหม ใส่น้ำปลาน้ำ อะไรน้ำปลาน้ำปลา ชูรส ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างกุ้งก่อนนะคะ นี่นะคะส่วนผสมก็ใส่ไปครบแล้วนะคะก็ รอให้น้ำเดือดอย่างเดียวนะคะรสชาติจะออกมายังไงก็ไม่รู้นะคะจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> เพราะว่า สูตรนี้ ถามมาจากเชฟนะคะ ก็วันนี้จะทำสูตรต้มยำกุ้ง ของประเทศไทยนะคะ จะกินได้หรือไม่นะคะรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกุ้งนะคะ น่าจะตัดหนวด นะคะตัดหนวดทิ้งหน่อย ตัดหนวดทิ้งนะคะแล้วก็ขี้มันเอาออกยังไงก็ไม่รู้
นี่ไม่กี่หูนะ
ใช่ นี่นะคะ ตัดแบบนี้แล้วก็ขี้มันจะออกยังไงอะ นี่หรือเปล่า
กักโอ้โหหมออันไหน
มาอ๋อต้มป้าโหมันอะ
ผมชื่อเมตีมันออกซื้อหมด
อุ้ย ถามเขียนว่าเนื้อจืดจังผาเนี่ย
มีไม้เกียร์อ่ะ
อ๋อ
มีไม้เกียร์ช่วยเกียร์อ่ะ
นี่นะคะไม่หมดใช่ไหม นี่นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งตัว
อ่านละ
เอาหนวดออกแล้วก็ตัดข้างหลังด้วยนะคะ
ลงน้ำมันเนี่ยไหน
นี่นะคะ มีเชฟบอกมานะคะ ว่าให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้ว มาตัวต่อไปนะคะ
ตัดทิ้ง
แล้วก็ข้างหลังมันเราก็เอากรรไกรตัดนะคะ ได้แล้วตัวที่สองนะคะ อันนี้ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้วิธีเลยนะคะว่า ควรปรุงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใส่แบบไหนนะคะ <laughs> ตลกมากเลยนะคะ อยากกินต้มยำกุ้งนะคะ ของประเทศไทยเนาะ เพราะว่าตอนที่เคยไปประเทศไทยนะคะ จะชอบกินนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ก็จะสั่งกินตลอดเลยนะคะ และวันนี้ก็เลยแบบมีกุ้งนะคะ ก็เลยอยากลองทานดูนะคะ อยากลองทำด้วยนะคะ ก็เลยมาทำให้ พ่อแม่กินนะคะ ให้ครอบครัวกินนะคะ แล้วก็คือจะกินได้หรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ส่วนผสมก็มีนะคะ แต่ว่าเราทำออกมาแล้วมันจะอร่อยหรือไม่แค่นั้นแหละนะคะ กุ้งก็ไม่ค่อยสดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาไกลแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยสดนะคะ เราจะเลือกตัว เล็กๆหน่อยนะคะ ตัวเล็กหน่อย ที่จะมาทำต้มยำนะคะ ถ้าตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้เผานะคะ เราจะต้มทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าเคยไปกินในร้านนะคะ เขาต้มก็แบบว่าต้มทั้งตัวเลยนะคะ เราก็ต้องใช้มือแกะเอาอีกทีนึงแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบอยากกินแบบนั้นนะคะ
มันต่างกิน
นี่นะคะ กุ้งนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่ในหม้อนะคะ ใส่ไปเลย เครื่องปรุงก็โอเคแล้วนะคะ เอามือดีกว่า ไม่ค่อยถนัดนะคะ กุ้งก็จะออกรสชาติแบบไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่ากุ้งมันไม่ค่อยสดเลยนะคะ มันเนื้อของมันจะออกเละๆหน่อยนะคะ เอาทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอ กินพร้อมกันนะคะว่า จะกินได้ไหมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ ปิ้งหน้ากากหมูด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วก็จะได้กินพร้อมๆกันนะคะ น้องหอมทำต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นหน้ากากแล้วก็ปิ้งไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่กำลังทำน้ำจิ้มอยู่นะคะทำน้ำจิ้ม3รสนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับกุ้งเผาด้วยนะคะ เราจะเผากุ้งไปด้วยนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้ม แล้วก็ทำต้มยำกุ้งนะคะ หน้ากากไหม้หมดแล้ว
ตักหนังก็ให้เราขึ้น
ว้าว
เออที่เป็นสีเป็น
หอมมากนะคะ
น้ำตาก่อน
หอมมากเลย อันนี้ก็คือสั่งมาจากประเทศไทยเหมือนกันนะคะ หน้ากากหมูนะคะ เนื้อหมูสุกแล้วนะคะ หอมมาก กินได้หรอ น้ำมันหลง อร่อยมาก เหมือนเนื้อโซบะ
เกละ ได้ขึ้นนะลูก
แต่ว่ามันส้มมันเนาะเซียว เหมือนหนังมันใครเสียวสมินไง
หายแล้ว
ใส่ในหม้อนี่หรอ บีบมะนาวใส่นะคะ
ก็จี้ทำป้าอะไรกันล่ะ
ไม่รู้รสชาติจะออกมาแบบไหนคะ
กูเพชรไหม
เดี๋ยวชิมดูก่อน ใส่นมเข้าไปหน่อยนะคะ
อาจจะเตี้ยนไหนเว้ย
เพราะว่าสีมันไม่ข้นเลยดูนะคะ เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ข้นนะ ใส่ไปอีกนิดนึง ทำอะไรมั่วหมดเลยนะตอนนี้ <laughs>
เออเออเออว่าตาลิยาเมื่อใช่ไหม เอาความตาลิไทยตาลิยาแก้ว
เนี่ยเลยนะ
ยังสวมยังไม่สุดเกินเลย
น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ
จีชอบมันนี่จ้า
เฮ้ย อร่อยมาก อร่อยเตี้ย อร่อยมากเลย ใส่ผักชี ผักชีนะ
มาไฟไม่เสียมาว่าเป็นพ่อมันอ่ะ เออ เงียบอ่ะ
เออ
เงียบอ่ะ
ก็ไม่มือมันอ่ะ มึง
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน
เบื่อ
โอ้อร่อยมากเลยนะคะ สีมือใช้ได้อยู่
เออ โอ้มันอย่ามาแล้ว
ว้าว
ไม่นั่งตั้งเลยเนาะ
ทำตามเนี่ย
แต่ว่าน้ำมันไม่ข้นพอนะคะอยาก
อ่ามาเยี่ยมค่ะเนาะ
เออผมเสียกันนะ
ได้แบบน้ำมันข้นๆนะคะ แต่น้ำมันไม่ข้นนะคะ
เจ้าเนี่ยกินข้าวกินเกลือเนี่ย
อ่า นั่นเนี่ยจึงกันเนี่ยมอหนักมาเจด
พวกเขาญี่ปุ่นนี่
ู
เออ
ว้าว ของน้าต้นหอม
อื่นนั่งอื่นนะแก
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ น้ำข้นนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ข้นพอนะคะ ใช้ได้อยู่นะคะ
กินเลยนะ
กินหนึ่งวะ อันเผาที่กินเอามัน
กินข้าวก็เผาอ่ะ
เขาบอกให้ดีนะ
เอ้ย
ยังกุ้งว่ะ
สัวหวานเข้ามา
เขา
สัวหวานเข้ามา เงียบเลย เงียบเลย
ที่กาเนาะ ปะเนี่ยเนาะ
เงียบเลย
กินข้าวอิ่มคนก็
เฮ้ย
แม่กิน
เออ กิน
กิน กิน
เน่มอเน่บาปะลูกแม่
กินกุ้ง
นี่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ
คุย นางคุย
พริกมะเขือนะคะ กินกับหมูย่างนะคะ
นี่
อันนี้นะคะ เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามากินข้าวกันนะคะ
จ๋าเต้นแหละ
ผมชอบกินตัวต้มยำเนาะ
กินแล้วก็ อีเด็กมัว
มือมาเฮ้ยนี่
เป็นนางอันเดียวอะนะเนี่ย
เออ
นั่น เอาโป้แล้วมีขูดแล้วเผาไฟแทงเลยนะ
มันก็ต้องโม่กันหน่อยนะมาเนี่ย
น่ามัว
อ๋อ
นี่คือแม่มัน
ข้าวกินตะกา
เสร็จแล้วเขาหมอกินอ่ะนะพวกนั้นเนาะ
เราเอ้ย ไอ้นี่มากินเนาะ
เขาอิ่มแล้วมันเคยกิน
กินจนปนเหนือน่ะ
เขาอิ่มแล้วก็
หวานตักใส่เกณฑ์ในหวานแน่ หวานมาก
หันออกมานี่ก็ น้ำเจียว
ที่ตัวเขาอะ
โอ้ยนะ
เขาจับเขา
เนี่ยยาวแต่ยาวนานเนาะ
อยากกินเนาะ
ก็นี่เลยนี่
นี่ผมข้างตัวกินเนี่ย หอยหอยมาบ้างกินนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว กับฟัง
กินแล้วแม่
กินแล้วว่ะ เบอร์ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอะ
เขาเงินดีเงินดีเจ้า
พวกมันยาวอ่ะ
พวกมันดีเนาะ
คนที่หน้าเนี่ยเหมือนกันแน่ เฮ้ย มันกิ่งมันใหญ่มากกว่าเขา ด้วยก็ติ้นไหวติ้นกำไว้อะ มันใส่ปุ๋ยก็
อ้าว ไปเฮ็ดเมืองไทยอะนะ
เดี๋ยวนั่น
เหมือนได้เหรียญเนี่ย
เหมือนตั้งอยู่น้ำย่อมทงก็คือ
นี่คือหวานเลย
มันเกลียดเลยปูมันปูมันนั่นเกเนาะหวานเนาะมีเนี่ยเนาะ
ตัวเมีย
ปูนางอ่ะ
ปูน้อยๆนะ
ปูนาน่ะ
ตุ้มเกียนเคียงอะเนาะ เนี่ยเคียง
ไม่ไปเลยนั่นหรอก
เก๋คือเคียงกันนั่นแหละ
ทำเฉยๆเธอซ้ำวะ ว่ายางปูยางหอยนะ มันจางของมันกดมาอาชดมาติดนานเราเอาผักหมี่ผักเกียงน้ำจิ้มมันใส่กับพดปกปกปก
อันมึงเขเขาเนี่ยยังก็เป็นฉีดยามันเนาะ ไก่นี่ย้อมเปียกใหญ่ก็เอายังฉีดใส่ฉีดใส่เนื้อตึง
ปี
ตึงมาไว้แหม นี่แหมมันก็เปิ้นแหมก็มันฉีดใส่ยา เอ๊ะ
ตอนนี้นะคะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะเก็บอย่างเดียวนะคะ กินหมดแล้วนะคะกุ้งก็หมดแล้วนะคะ อร่อยไหมคะพ่อ อร่อยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะน้องหอมพองนั่งแกะกินขามันอยู่นะคะ เพราะว่าเนื้อของมันหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบขามันยังมีเนื้อนะคะ ก็เลยแบบย่างปิ้งขามันแล้วก็กินต่อนะคะ มีเนื้อเยอะอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ